ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บึงหนองโคตรนะฮะก็พอดีวันนี้มีการผมว่ากับทีมงานได้ออกไปตรวจสอบเส้นทางระบายน้ำหลักๆของเมืองนะครับก็ได้มาถึงที่จุดนี้ก็คือหนองโคตรตอนนี้หนองโคตรเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือทางหนองทางบึงหนองโคตรเนี่ยมีการสูบระบายน้ำนะครับเข้าสู่คลองระบายน้ำไปเข้าที่คลองยาวนะฮะก็วันนี้ก็เห็นทางหนองโคตรเนี่ยสูบน้ำทั้งหมดจากเครื่องสูบทั้งหมดสามตัวนะครับก็คือสูบจากเครื่องหลักของบึงหนองโคตรเองแล้วก็สูบจากตัวเครื่องสูบส่งระยะไกลตัวนี้นะครับสีส้ม สีส้มเนี่ยนี่นะฮะก็ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะห้าร้อยคิวต่อนาทีก็เป็นเครื่องสูบระบบสามหัวนะครับก็เหลืองๆอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็คือหัวสูบน้ำของเครื่องสีส้มตัวสูบส่งระยะไกลตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็นของชลประทานมั้ง น่าจะใช่ตัวสีเหลืองอยู่ด้านนู้นนะครับที่เป็นท่อใหญ่มาเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยนะฮะ ก็คือตอนนี้เปิดทั้งหมดน่าจะสามตัวครับเปิดสามตัวก็เข้าใจว่าทางหนองโคตรคงจะระบายน้ำประมาณสัก เก้าหมื่น คิวนะครับต่อวันนะครับต่อวันตอนนี้เพื่อจะลดระดับหนองโคตรลงอันนี้ตะกี้ที่เราไปดูที่คลองคลองฝั่งตรงข้ามนั่นละเราเห็นว่าตอนนี้ น้ำเริ่มเข้าสู่คลองระบายน้ำในระดับก็น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ ก็เยอะมากนะฮะก็ตอนนี้เดี๋ยวคงจะคงจะต้องไปดูไปดูที่คลองยาวต่อเนื่องไปจนถึงหน้าขอนแก่นรามว่าระดับน้ำตรงนั้นเป็นยังไงบ้างแต่ตะกี้ที่ผ่านมาเห็นระดับน้ำเริ่มขึ้นสูงแล้วนะครับถ้าทางหนองโคตรยังสูบที่อัตราเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย เก้าหมื่น คิวต่อนาทีเนี่ยอาจจะต้องให้ทางขอร้องให้ทางเทศบาลนครเนี่ย ช่วยสตาร์ทปั๊มน้ำที่หน้าขอนแก่นรามกับประตูห้าแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นทางน้ำที่บึงหนองยาวก็อาจจะ เพิ่มสูงจนกระทบกับตัวตลิ่งนะฮะก็ เดี๋ยวเราคงจะไปดูกันที่หนองยาวกันต่อแต่เดี๋ยวผมจะพาข้ามถนนไปนะฮะข้ามถนนไปดู คลองระบายน้ำฝั่งตรงข้ามกับพี่เด่น จะพาไปดูพาไปดูคลองระบายน้ำฝั่งตรงข้ามจากบึงหนองโคตรนะครับก็จะสูบขับสูบเข้าสู่ประตูระบายน้ำนะครับแล้วก็เข้าสู่ท่อลอดนะครับที่อยู่ใต้ถนนถนนรอบบึงหนองโคตรตรงนี้นะครับแล้วก็มาเข้าสู่ คลองระบายน้ำนะครับก็คือตรงนู้นนะฮะถ้าใครมองเห็นก็คือตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคลองเล็กๆนะครับที่วิ่งตรงจากบึงหนองโคตรเนี่ยครับ เข้าไปข้างหมู่บ้านแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงหลังศูนย์วิจัยข้าวแล้วก็ไปเข้าสู่คลองยาวบ้านสีฐานแล้วก็ไปออกที่ โรงพยาบาลขอนแก่นหน้าโรงพยาบาลขอนแก่นรามนะครับ พอไปถึงหน้าโรงพยาบาลขอนแก่นรามแล้วเนี่ยก็จะมีการตั้งเครื่องสูบเพื่อดึงน้ำเข้าสู่ระบบท่อของเทศบาลนครขอนแก่นนั่นอีกที่เรา standby ไว้นะครับลองดูนะครับว่าระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างจะตอนนี้ขึ้นมาสูงมากๆแล้วนะครับก็ถึงระดับบนของท่อบล็อกเรียบร้อยแล้ว ก็จริงๆระดับนี้คงเรียกว่าระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มวลน้ำทั้งหมดก็จะวิ่งเข้าไปสู่ คลองยาวตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวคงต้องเทศบาลนครคงต้องไปวางแผนแล้วแหละว่าจะจัดการยังไงนะครับกับมวลน้ำประมาณสัก เก้าหมื่น คิวต่อวันของหนองโคตรครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่คลองยาวครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บึงหนองบอนนะครับบ้านศรีฐานตะกี้นี้เรามาจากหนองโคตรนะครับแล้วก็เราก็ย้อนกลับเข้าเมืองมาที่บ้านศรีฐานตรงนี้เป็นน้ำในบึงหนองบอนนะครับซึ่งน้ำในบึงหนองคอนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบึงหนองโคตรนะครับแต่ว่าบึงหนองคอนมีความสำคัญตรงที่ว่าหนองบึงหนองบอนเนี่ยเป็นแก้มลิงของฝั่งทางบ้านศรีฐานนะครับน้ำที่ท่วมในโซนบ้านศรีฐานนะครับตั้งแต่ช่วงวัดจอมศรีนะครับถนนศรีจันทร์บางส่วนนะครับก็ ถนนที่มุ่งหน้าไปที่วงเวียนตรงบ้านเป็ดที่จะไปคำไฮบ้านคำไฮนั่นก็คือน้ำที่ท่วมในโซนนี้ทั้งหมดจะมาลงที่หนองบอนนะครับก็หนองบอนถือเป็นแก้มลิงสำคัญของโซนทางบ้านศรีฐานตรงจุดนี้นะครับก็ ตอนนี้หนองบอนเรามีระยะจากขอบตลิ่งนะครับขอบขอบของตลิ่งเนี่ยจนถึงระดับน้ำเนี่ยก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับก็ตอนนี้หนองบอนต้องเรียกว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็มันก็มีการ overflow ออกไปที่ท่อระบายน้ำด้านรอบรอบนอกของตัว บึงหนองบอนแล้วนะครับที่ที่เด่นลองแผนไปตรงนั้นก็ได้นะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็น้ำเริ่มสูงขึ้นแล้วก็ overflow ออกมาทางท่อท่อตรงจุดนี้แล้วนะครับ นะครับก็ย้อนกลับออกมา แล้วจากตรงจุดนี้จุดนี้นะครับอพอหนองบอนเนี่ยน้ำเต็มเนี่ยบางส่วนก็จะเขาจะวิ่งทางออกของน้ำคือต้องออกไปที่บล็อกถนนศรีจันทร์ครับคือตรงนี้มันเป็นระบบ overflow ครับคือถ้าเกิดน้ำมีระดับน้ำท่วมด้านนอกบนถนนเนี่ยน้ำที่ท่วมอยู่จะ overflow ในระบบท่อเนี่ยเข้ามาเก็บไว้ที่ ตัวหนองบอนเป็นลักษณะของแก้มลิงนะครับจนกว่าน้ำในระบบท่อทั้งหมดของถนนจะแห้งหรือว่าเริ่มลดลงไปเนี่ยหนองบอนเนี่ยถึงจะมีน้ำวิ่งย้อนกลับทางระบบท่อออกไปเพื่อจะไปเข้าสู่ระบบของเทศบาลนครขอนแก่นดังนั้นก็ถือว่าตรงนี้เป็นแก้มลิงนะครับระบบแก้มลิงที่สำคัญของโซนทางด้านทิศตะวันตกของเมืองนะครับก็เเดี๋ยวเราคงจะไปดูที่หนองยาวต่อเพราะว่าตรงนี้ไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นหนองยาวซึ่งหนองยาวนั่นจะเป็นจุดสำคัญที่รับน้ำออกมาจากตัวบึงหนองโคตรนะครับหนองยาวก็จะวิ่งไปหน้าโรงพยาบาลขอนแก่นรามอย่างที่ได้บอกครับตอนนี้ก็พามาดูที่บึงหนองบอนนี่ก่อนนะครับตะกี้นี้ก็ได้ประสานทางสำนักช่างไปแล้วว่าหนองบอนใกล้จะเต็มแล้วนะเพราะว่าเหลือระยะจากตลิ่งแค่ประมาณสักยี่สิบเซนนะครับทางสำนักช่างก็เดี๋ยวก็คงจะมีการวางแผนในการเอาเครื่องสูบน้ำมาเพื่อช่วยสูบน้ำนะครับออกจากตัวหนองบอนนี้นะครับโอเคครับเท่านี้ก่อนครับครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประตูสองนะครับประตูสองก็คือประตูที่รับน้ำจากคลองยาวนะครับที่เด่นลงแผนไปนะครับด้านหลังนี้เป็นด้านนี้ก็คือเป็นคลองยาวนะครับที่มาที่รับน้ำมาจากเส้นทางของหนองโคนะครับตอนนี้เราได้เห็นว่าตัวคลองยาวเนี่ยยังสามารถที่จะรับน้ำได้อีกในระดับที่ก็คงจะ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับเพราะว่าประตูน้ำเราอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าขอบตลิ่งนั่นประมาณเมตรหนึ่งนะฮะก็จริงๆประตูน้ำของเทศบาลนครขอนแก่นก็ไม่ได้ปิดนะครับเราก็เปิดให้น้ำจากทางหนองโคตรเนี่ยเข้าไปในระบบของท่อของ เทศบาลเนี่ยตลอดเวลานะครับก็เมื่อกี้นี้ที่เราไปหนองโคตรมาเราก็เห็นที่หนองโคตรทยอยสูบนะครับมวลน้ำก็จะวิ่งมาเข้าที่ประตูนี้เพื่อจะเข้าไปสู่ระบบท่อของเทศบาลนครขอนแก่นนะฮะดูจากตัวแผนของทางการสูบน้ำของทางจังหวัดแล้วก็คงจะทำการสูบเข้ามาทยอยสูบเข้ามาเป็นระลอกระลอกนะครับก็ถ้าสูบลักษณะอย่างเงี้ยบวกกับพื้นที่รับน้ำที่ยังพอมีอยู่เราก็อาจจะยังไม่ต้องเปิดปั๊มที่ตัวหน้าขอนแก่นรามตัวนี้นะครับเพราะถ้าเปิดไปก็เข้ากับเร่งน้ำเพื่อจะเข้าไปสู่ระบบของ ของเทศบาลนครขอนแก่นแล้วถ้าเปิดเครื่องสูบน้ำตัวนี้ก็ต้องไปเปิดที่ตรงประตูห้าที่หน้าเซ็นทรัลนั่นอีกครับเพื่อจะชักน้ำออกให้เร็วครับแต่ถ้าทางต้นทางก็คือทางบึงหนองโคตรวางแผนในการสูบมาเป็นระลอกระลอกอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่จำเป็นต้องเปิดปั๊มน้ำอย่างที่ว่านะครับแต่ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับว่าปริมาณน้ำที่สูบเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ระดับของคลองยาวเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพราะระดับของแต่ละที่เนี่ยตลิ่งมันไม่ได้เท่ากันนะฮะตะกี้อย่างที่เราเห็นที่สีฐานนั่นระดับตลิ่งก็ต่ำกว่าระดับตลิ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างทางถ้าสูบเข้ามาแล้วไม่ได้มีการตรวจสอบระดับของ ตลิ่งของทางน้ำกับระดับน้ำที่วิ่งมาตลอดทางเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการเพิ่มขึ้นถ้าบางจุดมันต่ำตลิ่งริมตลิ่งมันต่ำมากมันก็อาจจะล้นครับแล้วก็โอกาสเกิดขึ้นก็คงไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการเฝ้าระวังไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ถ้าสูบมาลักษณะอย่างนี้นะครับ เก้าหมื่น คิวต่อวันต่อวัน แต่ว่าถ้าไม่มีการเปิดปั๊มน้ำเพื่อจะเร่งน้ำออกไปเข้ามิตรชุมชนมิตรภาพอะไรเงี้ยทางชุมชนมิตรภาพก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบในระดับสูงเท่าไหร่แต่เดี๋ยวก็คงต้องเข้าไปดูว่าเขายังมีระดับน้ำท่วมเท่าไหร่นะครับที่อยู่ในชุมชนมิตรภาพจะได้มาประเมินกันได้ว่า ในส่วนของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยต้องต้องขอร้องให้ทาง ป้องกันหรือทางสำนักช่างเข้ามาช่วยดูเรื่องของการสูบส่งตรงไหนนะครับเพื่อจะอย่างน้อยเนี่ยบรรเทาเรื่องของระดับน้ำท่วมในชุมชนมิตรภาพให้ชาวชุมชนเขาก่อนครับก็อย่างที่เราเห็นเมื่อวานนะครับการที่ต้องไปแช่อยู่ใน น้ำนะครับก็มีทั้งเรื่องของโรคภัยเรื่องของสัตว์เลื้อยสัตว์มีพิษครับก็เป็นความลำบากของชาวชุมชนก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ชุมชนมิตรภาพครับผม โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนมิตรภาพนะครับก็ที่ได้กลับเข้ามาที่ชุมชนมิตรภาพอีก ครั้งหนึ่งนะครับก็เพราะว่า อย่างที่บอกที่เราไปดูที่บ้านเป็ดมาสักครู่นะครับที่หนองโคตรก็มีการสูบน้ำเข้ามาเราก็เลยมาลองมาเช็คในระบบของเราดูนะครับว่าน้ำที่สูบเข้ามามีผลกระทบอะไรกับเราหรือเปล่านะครับกับเทศบาลนครหรือเปล่าก็จริงๆเมื่อวานเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็มาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยระดับน้ำในชุมชนมิตรภาพเพิ่มสูงขึ้นมากถ้าใครดูคลิปเมื่อวานจะเห็นได้ว่าระดับน้ำนี่ลดลงไปจากเมื่อวานนี้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนแล้วนะครับตอนนี้ในชุมชนมิตรภาพก็เหลือแค่ท่วมในบางจุดที่ถนนต่ำๆแค่ประมาณสักสิบหรือยี่สิบเซนก็ไม่ได้กระทบกับประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับก็จากที่ดูนะครับน้ำในคลองมิตรภาพที่มาวิ่งมาจากทางหนองยาคลองยาวนะครับตอนนี้ก็ มีน้ำไหลมาเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าการสูบของจาก ทางหนองโคตรนั้นน่ะก็มีการสูบส่งเข้ามาแต่คงไม่ได้สูบมาในลักษณะว่าเต็มช่วงเวลาก็คงจะมีการสูบแล้วหยุดสูบแล้วหยุดเป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้กระทบกับ ชุมชนมิตรภาพก็ต้องขอบคุณทาง เทศบาลตำบลบ้านเป็ดด้วยนะครับกับทางปภหรือว่าหน่วยงานที่ดูแลผู้เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับการสูบที่บึงหนองโคตรก็สูบมาเป็นระลอกระลอกแบบนี้ก็ไม่ได้ทำให้ เทศบาลนครเนี่ยได้รับผลกระทบจากตัวน้ำที่สูบเข้ามายังไงก็คงต้องทำงานร่วมกันนะครับหลายๆฝ่ายเพื่อจะดูแลระดับน้ำตลอดทางตั้งแต่หนองโคตรจนเข้าสู่บึงทุ่งสร้างนะครับเท่าที่ดูในระดับนี้ในระดับที่ของที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือระดับที่ใช้ได้แล้วนะครับก็ทางชุมชนมิตรภาพก็ไม่ได้กระทบ ไม่ได้มีน้ำท่วมนะครับจากทั้งทางคุ้มใต้นะครับแล้วก็ทางคุ้มเหนือ ครับทางคุ้มเหนือนั่นก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เหลือน้ำอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับเมื่อวานเราลงมาถึงตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะน้ำมันยังท่วมอยู่ตรงนี้ก็ลงมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงจะต้องเป็นการเฝ้าระวังน้ำนะครับระดับน้ำเนี่ยตลอดทางในช่วงที่เรายังเหลือเวลา ในช่วงของมรสุมเนี่ยอีกก็คงวันนี้นะครับก็ดูว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาหนักๆอีกนะครับก็คงจะสามารถผ่านพ้นช่วง การเฝ้าระวังในเรื่องของการ ดูแลเรื่องน้ำน้ำท่วมกับพายุฝนในช่วง ถึงวันที่สิบสี่นี้ไปนะครับก็ เดี๋ยวคงคงคงมีการนะครับจัดหน่วยจัดผู้เกี่ยวข้องในการเฝ้าระวังระดับน้ำที่ชุมชนมิตรภาพไว้อีกนะครับก็เพื่อไม่ให้กระทบกับทางชุมชนครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่ที่ ผมอยู่ที่ลงสูบจุดลงสูบน้ำของเทศบาลนครขอนแก่นนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่หลังโรงแรมอวานี่นะฮะตรงนี้ก็คือเส้นคลองน้ำนะครับคลองระบายน้ำหลักของเมืองที่เคยพูดถึงบ่อยๆนะครับก็น้ำทั้งหมดจากทั้งเมืองนะครับจะมาลงที่คลองระบายน้ำที่อยู่ด้านหลังโรงแรมอวานี่นะครับแล้วก็ตีคู่กับถนนประชาสโมสรไปเรื่อยๆนะครับจนถึง ไซต์สำหรับบำบัดน้ำเสียของเทศบาลนครขอนแก่นที่อยู่ติดสถานีดับเพลิงทุ่งสร้างนะครับก็น้ำทั้งหมดในเมืองนะครับจะออกมาที่จุดนี้นะครับโดยผ่านที่ประตูระบายน้ำณจุดนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นท่อบล็อก culvert ขนาดใหญ่นะครับสามบล็อกนะครับที่เป็นจุดระบายน้ำทั้งเมืองทั้งเมืองออกมานะครับตอนนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยอยู่แค่ประมาณสักยังไม่ถึงครึ่งบล็อกนะครับก็ ก็ถือว่าประสิทธิภาพของในการระบายของเรายัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับก็ไม่ว่าจะฝนหรือว่าน้ำที่มาจาก ทางด้านบ้านเป็ดหรือว่าทางด้านศิลาหรือว่ารอบนอกที่เข้าระบบของเราเรายังมีพื้นที่ที่จะให้น้ำเข้ามาได้อีกนะครับก็ปริมาณฝนที่ตกลงถ้าไม่ได้หนักชนิดที่แบบว่าเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยหรือสองร้อยมิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็จะไม่สร้างปัญหาให้กับระบบระบายน้ำของเทศบาลนครขอนแก่น ปกติแล้วเนี่ยพอน้ำเข้ามาที่จุดนี้นะครับก็จะระบายผ่าน ประตูน้ำเนี่ยเข้าสู่คลองระบายน้ำนั้นออกไปนะครับจนกว่านะครับถ้าจะถ้าระดับน้ำเข้ามามากๆมันก็จะมีบายพาสนะครับเป็น overflow อยู่ตรงนั้นนะครับก็คือถ้าระดับน้ำขึ้นมาในในตรงนี้ขึ้นมาสูงมากๆนะครับสูงมากจริงๆจนถึงระดับที่เราตั้งไว้มันก็จะไหลเข้าไปในที่บึงทุ่งสร้างได้เองนะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เราก็จะไม่เปิดให้มีการน้ำไหลเข้าบึงทุ่งสร้างนะครับแล้วน้ำเสียทั้งเมืองก็จะไหลผ่านตัวบล็อกตัวนี้ออกมาแล้วก็เข้ามาตามคลองระบายน้ำเพื่อไปเข้าสู่บ่อบำบัดน้ำเสียของเทศบาลนครขอนแก่นซึ่งก็ตรงบ่อบำบัดน้ำเสียนั้นเล่าให้ฟังว่ามีพื้นที่ประมาณสักประมาณหนึ่งร้อยไร่เศษครับปริมาณการบำบัดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก เข้าระบบน้ำของเราเนี่ยจากในเมืองก็จะประมาณสัก เก้าหมื่น เก้าหมื่น คิวนะครับต่อวันต่อวันเพราะว่าในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเองมีครอบครัวมีครัวเรือนอยู่นะประมาณ ประมาณ หกหมื่น กว่าครัวเรือนนะครับก็คิดง่ายๆว่า ครัวเรือนหนึ่งก็อาจจะหนึ่งคิวหรือ หนึ่งจุดห้า คิวนะครับก็จะประมาณนี้ครับ แปดเก้าหมื่น ต่อวันต่อคิวน้ำต่อวันที่เข้าสู่ระบบระบายน้ำเสียของเมืองนะครับถ้าเราไม่มีน้ำฝนเข้ามาเพิ่ม นะครับก็จะเต็มประสิทธิภาพในการบำบัดน้ำเสียของเมืองนะครับก็ วันนี้พามาดูจุดๆนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับก็คิดว่า ถ้าไม่มีฝนหนักๆมาอีกนะครับก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรในเขตเมืองนะครับก็เห็นดำๆอยู่ข้างหลังนั่นก็มาเร็วเหมือนกันนะฮะดูว่าท่าพระน่าจะตกแล้วแหละมั้งอาจารย์นะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ